ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึก
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 23 ธันวาคม เหตุการณ์โดยรวมของโลกในวันนี้นะครับ การแพร่ระบาดในวันนี้มากกว่าเมื่อวานครับ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 600,000 ต้นๆ ต่อ 1 วัน จาก 500,000 กลางๆ เมื่อวานนี้นะครับ เป็นภาพรวมที่ระบาดหนัก สหรัฐอเมริกาครับจะมีการระบาดอย่างรุนแรง การระบาดใน 1 วันใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้ครับ เป็นระดับ 200,000 วันนี้ก็ใกล้ๆ 200,000 ครับ ส่วนการตายมากกว่าเมื่อวานนี้ครับ วันนี้เป็นระดับ 3,000 กว่าคน จากเดิมเมื่อวานเกือบ 2,000 คนครับ บราซิลครับ หลังจากที่การระบาดลดลงมาเรื่อยๆ แต่ขณะนี้กลับมีการระบาดเพิ่มขึ้น จนเกือบเท่าการระบาดครั้งแรกแล้วนะครับ วันนี้ครับมีการระบาดมากกว่าเดิมมากนะครับ จากเดิม 20,000 ต่อวันเป็น 50,000 ต่อวันครับ ยุโรปครับ ยุโรปตะวันตกกลับมีการระบาดเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ควบคุมได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ที่เห็นชัดเจนได้แก่ฝรั่งเศส เยอรมัน อังกฤษ และเนเธอร์แลนด์ครับทำให้มีการล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนยุโรปตะวันตกครับ ขออภัยครับ ส่วนยุโรปตะวันออกครับ ยังระบาดหนักกว่ายุโรปตะวันตกนะครับ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกงยังไม่ดีขึ้นครับ ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มีการระบาดมากเช่นเดิม ฮ่องกงดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในอาเซียนครับ อินโดนีเซียระบาดเพิ่มขึ้นชัดเจน เมียนมา มาเลเซียชะลอตัวลงนะครับ แล้วก็ระบาดคงที่นะครับ ส่วนออสเตรเลียมีการระบาดเพิ่มขึ้นในบางรัฐทำให้ต้องปิดพรมแดนระหว่างรัฐนะครับ นิวซีแลนด์คุมได้ครับ มีการระบาดต่ำๆ ส่วนข่าวเด่นนะครับ คือหลังจากที่นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันได้ประกาศล็อกดาวน์กรุงลอนดอน แล้วก็ทางด้าน Southeast แล้วก็กล่าวด้วยว่าเป็นการระบาดของ COVID-19 สายพันธุ์ใหม่ทำให้มีการระบาดเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมถึง 70% ทำให้นานาชาติตื่นตระหนกต่อไวรัสกลายพันธุ์ตัวนี้นะครับ ยุโรปแทบทุกประเทศใน EU และมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลกประกาศงดเที่ยวบินจากอังกฤษ ต่อไปขอเชิญฟังข่าวโดยละเอียดครับ วันนี้ครับยังมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 อย่างรุนแรงนะครับ ทั้งโลกมีคนติดเชื้อแล้ว 78,345,000 กว่าราย ตายไปแล้ว 1,722,000 กว่ารายครับ การแพร่ระบาดในวันนี้ยังรุนแรง การตายก็เพิ่มขึ้นครับ มาดูการแพร่ระบาดในโลกวันนี้นะครับ มาดูแผนที่สีแดงครับ เป็นการแสดงการจำนวนสะสมของผู้ป่วยที่เป็นตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะครับ สีแดงเข้มเป็นมาก สีแดงอ่อนเป็นน้อย จะเห็นว่าสีแดงเข้มเป็นมากที่ทวีปอเมริกาทั้งทวีป ยุโรปทั้งทวีป ส่วนในเอเชียมีสีแดงเข้มบ้าง แอฟริกามีสีแดงเข้มบ้างครับ ส่วนการแพร่ระบาดใน 1 วันนะครับภาพจะแตกต่างกัน การแพร่มาดูใน แผนที่ที่เป็นสีเหลืองครับเป็นการแสดงการแพร่ระบาดใน 1 วันต่อประชากร 100,000 คนนะครับ สีแดงเข้มเป็นมากสีแดงธรรมดาเป็นน้อยสีส้มเป็นน้อยลงสีเหลืองเป็นน้อยที่สุดครับ จะเห็นว่าประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศครับสีแดงเข้มทั้งประเทศยุโรปมีสีแดงเข้มบ้างซึ่งน้อยลงไปแล้วมีสีแดงและสีส้มครับ เอเชียส่วนใหญ่สีเหลืองแอฟริกาส่วนใหญ่สีเหลืองครับอเมริกาใต้ส่วนใหญ่สีส้มครับมาดูครับวันนี้มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นใน1วันนะครับทั่วโลกนะครับ 604,300 กว่าคนครับ ตัวเลขวันนี้ยังหนักอยู่นะครับ2วันก็เกิน1ล้านคนแล้วนะครับมาดูครับในประเทศที่มีการติดเชื้อมาก10อันดับนะครับ อันดับที่1ครับ สหรัฐอเมริกามีคนติดเชื้อแล้ว18ล้าน6แสนคน วันนี้นะครับมีการแพร่ระบาดเกือบถึง 200,000 รายคือ 19,000 กว่ารายการตายวันนี้เพิ่มขึ้นครับจาก 2,000 วันก่อนจาก 1,000 กว่าเป็น 3,000 กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสหรัฐอเมริกามีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง ทุกๆรัฐครับเป็นกันหมดนะครับแล้วก็จำนวนมากด้วยแคลิฟอร์เนียครับยังอยู่ 30,000 กว่าคนต่อวันนะครับเท็กซัส 20,000 กว่าคนต่อวันครับฟลอริดาก็ 10,000 กว่าคนต่อวันครับนิวยอร์กเกือบถึง 10,000 คนนะครับอิลลินอยส์ลงมาครับ 6,000 กว่าคนนะครับโอไฮโอ 7,000 กว่าคนต่อวันครับภาพรวมสหรัฐอเมริกาครับยังรุนแรงครับนะครับมาดูต่อครับอันดับ2ของอินเดียมีคนเป็นแล้วติดต่อแล้ว10ล้านกว่าคนนะครับเที่ยวนี้อินเดียดีมากครับอยู่ในขาลงมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง 23,000 คนต่อ1วันครับส่วนบราซิลครับเที่ยวนี้กลับพุ่งขึ้นมาอีกนะครับวันนี้บราซิลมีการแพร่ระบาดถึง 55,000 คนต่อ1วันครับเกือบเท่าพีคของเขาที่แล้วแล้วนะครับอันดับที่4ครับรัสเซียครับรัสเซียยังคงแพร่ระบาด ค่อนข้างจะคงที่นะครับกำลังชะลอตัวลงแต่วันนี้ก็ประมาณ 28,000 คน1วันครับดูในกราฟก็จะเห็นว่ารัสเซียเริ่มชะลอตัวลงอาจจะเป็นเพราะว่าฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับติดตามต่อไปครับอันดับที่5ครับฝรั่งเศสลดลงมาหน่อยหนึ่งครับ หลังจากที่มีการลดลงมาต่ำกว่าหมื่นวันนี้ยังเหลือ 10,000 ต้นๆครับนะครับติดตามกันต่อไปนะครับอันดับที่6ครับอังกฤษครับอังกฤษกับยังสูงขึ้นนะครับเที่ยวนี้มีการระบาด 36,000 คนต่อ1วันครับ อันดับที่7ครับตุรกีครับตุรกีลงมาแล้วจากอันดับ 30,000 เหลือ 19,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่8ครับอิตาลีครับอยู่ในขาลงครับเหลือเพียง 13,000 คนต่อ1วันอันดับที่9ครับสเปนต่ำกว่า 10,000 ครับอยู่ในขาลงเช่นเดียวกันครับเหลือ 8,000 คนต่อ1วันนะครับเยอรมันครับเยอรมันวันนี้ทำท่าจะดีนะครับเริ่มลงมาเล็กน้อยมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง 22,000 คนต่อ1วันครับทำท่าจะดีขึ้นนะครับมาดูครับทีนี้มาดูสำหรับ ยุโรปนะครับ ยุโรปรัสเซียเป็นอันดับ1นะครับยังมีการแพร่ระบาดสูงขึ้นสูงขึ้นแต่ว่าทำท่าจะคงตัวนะครับอันดับที่2ฝรั่งเศสครับดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ3อังกฤษครับยังคงแพร่ระบาดมากนะครับ 36,000 คนต่อ1วันครับ4อิตาลีนะครับ 10,000 คนต่อ1วันครับลงมาแล้ว5สเปนต่ำกว่า 10,000 นะครับ6เยอรมันครับลงมาเล็กน้อยนะครับเหลือ 20,000 คนต่อ1วัน7โปแลนด์ครับอยู่ในขาลงเช่นเดียวกันครับเหลือ 7,000 คนต่อ1วัน8ยูเครนครับคล้ายรัสเซียครับขณะนี้ลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้วเหลือ 8,000 คนต่อ1วันครับเพราะฉะนั้นภาพวันนี้ในยุโรปวันนี้คือยังคงมีการแพร่ระบาดนะครับถึงแม้ว่าจะคุมได้ในเที่ยวแรกแต่คราวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกและขณะนี้เริ่มคุมได้นะครับมาดูกันต่อครับ สำหรับ10ชาติแรกที่มีการแพร่ระบาดใน1วันมากที่สุดลดหลั่นตามกันลงมานะครับสหรัฐอเมริกาครับมีการแพร่ระบาด1เกือบ 200,000 คนต่อ1วันมากที่สุดนะครับอันดับ2คือบราซิล 55,000 คนต่อ1วัน1กับ2ต่างกันมากเลยนะครับ3ครับอังกฤษครับก็ใกล้ๆ 36,000 คนต่อ1วันครับยังมากอยู่นะครับอังกฤษเป็นอันดับ3ของโลกนะครับ4รัสเซียครับ 28,000 คนต่อ1วันครับอินเดียครับตกมาอยู่อันดับ5ครับ 23,000 คนต่อ1วันตามด้วยเยอรมนีครับอันดับ6ครับ 22,000 คนต่อ1วันนะครับตามมาด้วยตุรกีครับตุรกีเหลือ 19,000 คนต่อ1วันนะครับส่วนอิตาลีลงมาเหลืออันดับ8ครับ 13,000 คนต่อ1วันครับ9โคลัมเบียครับพุ่งขึ้นมานะครับ 12,000 คนต่อ1วันครับ10ฝรั่งเศสลงมาแล้วนะครับลงมาดีกว่าวันก่อนครับเหลือ 11,000 กว่าคนต่อ1วันครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขก็ยืนยันครับว่ายุโรปบางชาติที่เป็นหนักลงมาแล้วขึ้นไปอีกอันนี้ขณะนี้กำลังลงนะครับมาดูครับในเอเชียครับในเอเชียให้มาดูอิสราเอลครับซึ่งเคยมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงแล้วก็ล็อกดาวน์ทั้งประเทศวันนี้ขึ้นมาอีกแล้ว เป็น 4,000 คนต่อ1วันครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับส่วนจีนครับเที่ยวนี้คุมได้ดีนะครับเหลือเพียง15คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงครับยังคงแพร่ระบาดอย่างหนักนะครับญี่ปุ่นวันนี้มีการแพร่ระบาด 2,000 คนต่อ1วันครับเกาหลีใต้นะครับวันนี้800คนต่อ1วันครับส่วน ฮ่องกง63คนต่อ1วันฮ่องกงดีกว่าเดิมครับนะครับก็ติดตามมันต่อไปนะครับส่วนอาเซียนครับมี4ประเทศที่ยังแพร่ระบาดรุนแรงคือ อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและมาเลเซียนะครับสำหรับอินโดนีเซียเที่ยวนี้นะครับยังมีการแพร่ระบาดชนิดที่ว่าขาขึ้นตลอดครับวันนี้ 6,000 คนต่อ1วันนะครับส่วนฟิลิปปินส์ครับลงมาแล้วระดับลงมาเรื่อยๆครับเหลือ 1,300 คนต่อ1วันครับส่วนเมียนมาครับคงระดับครับวันนี้มีการแพร่ระบาด964 คนต่อ1วันครับ มาเลเซียก็เหมือนกันครับค่อนข้างจะคงระดับนะครับวันนี้มีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ 2,000 กว่าคนต่อ1วันครับ ส่วนสิงคโปร์คุมได้เป็นอย่างดีครับไทยก็เป็นที่ทราบกันนะครับเที่ยวนี้มีการระบาดอย่างวิกฤตติดตามกันต่อไปนะครับเวียดนามครับคุมได้ดีครับวันนี้มีการระบาดเหลือเพียง6คนต่อ1วันครับส่วนออสเตรเลียครับมีการระบาดใหม่นะครับที่ซิดนีย์นะครับขณะนี้กำลังคุมอยู่มีการแพร่ระบาดเพียง21คนต่อ1วันครับส่วนนิวซีแลนด์คุมได้เป็นอย่างดีครับไม่มีการแพร่ระบาดในนิวซีแลนด์ในวันนี้นะครับ ทีนี้มาดูครับข่าวที่น่าสนใจคือข่าวที่อังกฤษครับมีการ ระบาดของการกลายพันธุ์ของ COVID-19 นะครับคือหลังจากที่นายกจอห์นสันของอังกฤษเนี่ยได้ประกาศล็อกดาวน์กรุงลอนดอนเมื่อวันหยุดนี้เองนะครับแล้วก็ลอนดอนกับทาง Southeast นะครับแล้วก็กล่าวได้ว่าการระบาดเที่ยวนี้เนี่ยเป็นการระบาดมากแล้วก็มีสายพันธุ์ใหม่นะครับทำให้มีการระบาดเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมถึง 70% นะครับด้วยเหตุการณ์นี้นะครับในการที่ล็อกดาวน์พร้อมกับประกาศว่ามีสายพันธุ์ใหม่นี้ทำให้นานาชาติตระหนกต่อไวรัส กลายพันธุ์ตัวนี้เพราะว่าไปผูกโยงกันว่าทำให้อังกฤษต้องล็อกดาวน์นะครับทำให้ยุโรปหลายประเทศแทบทุกประเทศใน EU เลยนะครับแล้วก็มากกว่า 40 ประเทศทั่วโลกนะครับประกาศงดเที่ยวบินจากอังกฤษนะครับแต่ยังไงก็ตามครับน่าจะเป็นการสายเกินไปเพราะว่าสายพันธุ์นี้ตั้งระบาดตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนนะครับ1พฤศจิกาในพฤศจิกานะครับ1ใน4เป็นมีผู้ติดเชื้อแล้วนะครับจากนั้นอีก 2-3 สัปดาห์ครับ2ใน3เป็นถึง2ใน3ของผู้ติดเชื้อในลอนดอนนะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่านายกรัฐมนตรีจอห์นสันประกาศล็อกดาวน์เมื่อมีการระบาดไปหลายเดือนแล้วนะครับ นะฮะทำให้การกระทำครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับการปิดอังกฤษเลยนะครับนานาชาติปิดไม่ให้เที่ยวบินอังกฤษเข้านะครับบางประเทศปิดพรมแดนนะครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับฝรั่งเศสปิดชายแดนที่ติดต่อกับอังกฤษนะครับทำให้การขนส่งสินค้าชะงักมีรถขนส่งสินค้าจอดเรียงรายตามถนนเป็นพันๆคันนะครับทำให้ supply chain นะครับแล้วก็สินค้าต่างๆเข้าอังกฤษชะงักนะครับ แล้วก็จะกระทบถึงเทศกาลคริสต์มาสด้วยนะครับในขณะเดียวกันครับหลายประเทศก็ยังต้องกลัวอีกครับว่านอกจากมีการแพร่ระบาดเร็วแล้วยังมีการน่าจะดื้อกับวัคซีนด้วยแต่จริงๆแล้วยังไม่มีการผลการยืนยันชัดเจนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าผลที่มีการแพร่ระบาดถึง 70% นี้เนี่ยก็เป็นเพียงแต่การคาดการณ์ตามสถิตินะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลายประเทศครับเอเชียนะครับอินเดียสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับต่างก็งดเที่ยวบินจากอังกฤษด้วยนะครับส่วนสหรัฐอเมริกาครับมีประเทศเดียวครับที่ยังไม่ดำเนินการใดๆนายแพทย์เฟาซี่ครับกล่าวว่า เป็นที่แน่นอนว่าจะต้องจับตามองแต่เราจะไม่ overreact คือจะไม่กระต่ายตื่นตูมนะครับและจะไม่ระงับเที่ยวบินจากอังกฤษและก็จะไม่ต่อว่าใครด้วยที่มีการระงับเที่ยวบินแต่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดไปก่อนนะครับและยังไม่คิดว่าสายพันธุ์นี้จะรุนแรงถึงกับทำให้ผู้ป่วยตายมากขึ้นหรือมีการดื้อกับวัคซีนครับ ในที่สุดครับ EU ได้ประกาศขอให้แต่ละประเทศยกเลิกการปิดพรมแดนหรือการขนส่งกับอังกฤษครับติดตามกันต่อไปนะครับโลกทั้งโลกนี้ครับกำลังเข้มข้นด้วยการแพร่ระบาดก่อนที่จะหยุดโดยวัคซีนครับ อย่าลืมพวกเรานะครับ การอย่าตก ติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเราเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์ครับพร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานได้นะครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ